สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนรู้นะคะ คุณครูก็ ขอแนะนำหนังสือก่อนนะคะ หนังสือก็คือเล่มนี้นะคะ เล่มสีม่วงจะเป็นเล่มที่2ด้านบนจะเป็นสีม่วง หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่ม2นะคะ ต่อไป แบบฝึกหัดเล่ม2นะคะ แบบฝึกหัดเล่ม2ก็คือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่2นั่นเองค่ะ มาถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้เรื่อง การบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้มีอยู่ว่า 1. นักเรียนบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆได้ 2. นักเรียนนำความรู้เรื่องบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ 3. นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ จากคราวที่แล้วนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไป คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการบอกตำแหน่งของสิ่งของต่างๆใช่ไหมลูก เราอาจใช้คำ ว่าอะไรบอกตำแหน่งได้บ้างคะ ข้างซ้าย ข้างขวา ตรงกลาง ข้างบน ข้างล่าง ข้างหน้า ข้างหลัง ถัดจาก ระหว่างกับ ตั้งแต่ถึงใช่ไหมลูก ไปดูบทเรียนของวันนี้กันต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ การแข่งขันโยนลูกบอลลงตะกร้า ไปดูภาพกันเลยค่ะ มีทั้งหมด4สีนะคะ ไปดูแถวสีเขียวก่อนนะคะ สีเขียวโยนลงตะกร้าทั้งหมดกี่ลูกคะ17ลูก สีแดงโยนตะกร้านะคะ โยนลูกบอลลงตะกร้าไปทั้งหมด14ลูก สีฟ้าโยนลูกบอลลงตะกร้าไปทั้งหมด15ลูก สีเหลืองโยนลูกบอลไปทั้งหมด16ลูกใช่ไหมคะ ไปดูต่อกันเลยนะคะ นะคะ การแข่งขันโยนลูกบอลลงตะกร้าครูทวนอีกครั้งนะคะ สีเขียวโยนลงตะกร้ากี่ลูกลูก17สีแดงล่ะคะ14เก่งมากค่ะ สีฟ้า15สีเหลือง16ลูกใช่ไหมคะ ไปดูการเรียงลำดับนะคะ การเรียงลำดับจำนวนลูกบอลที่แต่ละทีมโยนลงตะกร้าจากมากไปหาน้อย เด็กๆคิดว่าสีอะไรโยนได้มากที่สุดลูก สีอะไรลูกสีเขียวเก่งมาก สีเขียวโยนได้กี่ลูก 17 ลูกมากที่สุด ต่อไป มี 14 15 16 อะไรมากกว่าลูก เก่งมาก 16 นั่นเอง ต่อไปก็จะเหลือ 14 กับ 15 จำนวนนับอะไรมากกว่าคะ 15 ค่ะ เก่งมาก และสุดท้ายก็คือ 14 ลูกนั่นเองนะคะ 17 16 15 14 เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ไปดูกันต่อเลยนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ การแข่งขันโยนลูกบอลลงตะกร้า ทวนก่อนก็ได้นะคะ สีเขียวโยนไป 17 ลูก สีแดง 14 ลูก สีฟ้า 15 ลูก แล้วก็ตามด้วยสีเหลือง 16 ลูกใช่ไหมคะ มาดูคำถามนะคะ คำถามมีอยู่ว่าสีเขียวโยนลูกบอลลงตะกร้าได้มากที่สุด 17 ลูก ดังนั้นสีเขียวได้เป็นอันดับนะคะ อันดับที่เท่าไหร่คะ ได้มากที่สุดแสดงว่าเป็นอันดับที่ 1 เก่งมากค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ นะคะ เรียงลำดับจำนวนลูกบอลที่แต่ละทีมโยนลงตะกร้าจากมากไปหาน้อย มากที่สุดก็คือ 17 นะคะ ไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นอันดับที่ 1 16 15 14 ไปดูคำถามต่อไปค่ะ สีเหลืองโยนลูกบอลลงตะกร้าได้ 16 ลูก อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ลูก ดังนั้นสีเหลืองได้เป็นอันดับที่ 1 2แล้วอันดับที่ 2 ถูกไหมคะ อันดับที่ 2 เก่งมากค่ะ ไปดูคำถามต่อไปนะคะ สีฟ้าโยนลูกบอลลงตะกร้าได้ 15 ลูก 15 ลำดับที่เท่าไหร่ลองนับดูลูก 1 2 3 ดังนั้นสีฟ้าได้อันดับที่ 3 ถูกไหมคะ อันดับที่ 3 เก่งมากค่ะลูก มาดูคำถามต่อไป สีแดงบ้าง สีแดงโยนลูกบอลลงตะกร้าได้น้อยที่สุด 14 ลูก 14 อยู่หลังสุดเลย ลำดับเท่าไหร่ อันดับเท่าไหร่ลูก 1 2 3 4ดังนั้นสีแดงได้อยู่อันดับที่ 4 เก่งมากค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป ยืนเข้าแถวเรียงหนึ่งในการโยนลูกบอลนะคะ เด็กๆเขายืนเข้าแถวนะคะ เรียงหนึ่งในการโยนลูกบอลนะคะ ยืนเข้าแถวเรียงหนึ่งหมายความว่า ยืนต่อแถวกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ มาดูคนแรกนะคะ คนที่หนึ่งชื่อว่า แก้วตา คนที่สองชื่อว่า ป๋อ ก้อง ฟ้า และก็แพรนะคะ มาดูคำถามค่ะ แก้วตาโยนลูกบอลเป็น คนที่เท่าไหร่คะ ตอบว่าคนที่หนึ่งถูกต้องไหมคะลูกเนี่ยแก้วตาอยู่คนที่หนึ่งถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปป๋อโยนลูกบอลเป็นคนที่แก้วตาคนที่หนึ่งป๋อเป็นคนที่เท่าไหร่ลูกหนึ่งแล้วก็สองเก่งมากค่ะ เป็นคนที่สอง ต่อไปก้องบ้าง แก้วตาหนึ่งป๋อสองก้องเป็นคนที่ ก้องโยนลูกบอลเป็นคนที่สามนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ภาพเดิมนะลูกนะ แก้วตาเป็นคนที่1ป๋อเป็นคนที่2ก้องเป็นคนที่3ฟ้าเป็นคนที่4แล้วก็แพรเป็นคนที่5คำถามต่อไปค่ะ ฟ้าโยนลูกบอลเป็นคนที่1 2 3 4คนที่4ถูกต้องไหมลูก ไปดูเฉลยค่ะ คนที่4เก่งมากค่ะ ส่วนแพรโยนลูกบอลเป็นคนที่เท่าไหร่ลูก คนสุดท้ายเลย1 2 3 4 5เป็นคนที่5เก่งมากค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะ มาถึงตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ถ้าครูกำหนดให้ชั้นล่างสุดเป็นชั้นที่1แล้วอุปกรณ์กีฬาต่างๆอยู่ชั้นใดบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ล่างสุดเป็น1นะคะ เริ่ม1 2 3 4 5 มีทั้งหมด5ชั้น ชั้นล่างสุดก็คือลูกปิงปอง ชั้นที่2ก็คือลูกเทนนิส ชั้นที่3ก็คือลูกวอลเลย์บอล ชั้นที่4ก็คือลูกตะกร้อ ตามด้วยชั้นสุดท้าย ชั้นบนสุดคือชั้นที่5ลูกฟุตบอลนั่นเองนะคะ ไปดูคำถามกันเลยค่ะ จากภาพนะคะ ล่างสุดก็คือชั้นที่1นะลูกนะ ลูกปิงปองอยู่ชั้นไหนลูก ลูกปิงปองไปดูลูกปิงปองลูกปิงปองอยู่ชั้นล่างสุด เมื่อกี้คุณครูกำหนดให้ว่าชั้นล่างสุดเป็นชั้นที่1เก่งมากค่ะ ต่อไปคำถามต่อไปลูกตะกร้ออยู่ชั้นไหนลูก ลูกปิงปอง ลูกเทนนิส ลูกวอลเลย์บอล ลูกตะกร้อ1 2 3 4อยู่ชั้นที่4เก่งมากค่ะนักเรียน มาต่อกันที่คำถามต่อไปนะคะ จากภาพนะคะ ชั้นล่างสุดก็คือชั้นที่1นะคะ ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่5ไปดูคำถามค่ะ ลูกเทนนิสอยู่ ลูกเทนนิสนะคะ ลูกเทนนิส1 2ลูกเทนนิสอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ลูก ชั้นที่2และลูกวอลเลย์บอลล่ะคะ ลูกวอลเลย์บอล ลูกปิงปอง ลูกเทนนิส ลูกวอลเลย์บอลอยู่ชั้น1 2 3นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ตามด้วยคำถามต่อไป ลูกฟุตบอลอยู่ชั้นไหนลูกฟุตบอล บนสุดเลยนับเลยลูก1 2 3 4 5เก่งมาก อยู่ชั้นที่5ซึ่งเป็นชั้นบนสุดนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน มาถึงการตรวจสอบความเข้าใจในสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ มีภาพและข้อความมาให้ไปดูที่ข้อความกันนะคะ นักฟุตบอลสีเหลือง5คนเข้าแถวเพื่อยิงลูกโทษนะคะ ไปดูคำถามนะคะ นักฟุตบอลหมายเลขอะไรยิงลูกโทษเป็นคนที่1ไปดูสิคะว่าสวมเสื้อหมายเลขอะไร คนที่1สวมเสื้อหมายเลข5แสดงว่านักฟุตบอลหมายเลข5นั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามที่2นักฟุตบอลหมายเลขอะไรยิงลูกโทษเป็นคนที่3ไปนับคนที่3กันเลยนะคะ1 2 3แสดงว่านักฟุตบอลหมายเลขอะไรลูกคนที่3หมายเลข4เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะนักฟุตบอลหมายเลข3จะยิงลูกโทษเป็นคนที่เท่าไหร่ ไปหาคนที่สวมเสื้อหมายเลข3กันนะคะ 5 8 4 6 3 คนที่ 3 อยู่หลังสุดเลย คนสุดท้ายเลย ลองนับดูนะคะ 1 2 3 4 5 แสดงว่านักฟุตบอลหมายเลข 3 จะยิงลูกโทษเป็นคนที่ 5 นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ มาถึงการสรุปบทเรียนของวันนี้กันนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ เราเรียนรู้เรื่องการบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆ อาจใช้คำว่า อันดับที่ คนที่ และก็ชั้นที่นะคะ ไปดูภาระงานกันเลยค่ะสำหรับภาระงานของวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดเล่ม 2 หน้าที่ 5 นะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ